ครับผมด้านหน้านี่ก็เป็น GPX MAD สามร้อย เอ่อ ใช่ครับ MAD สามร้อย เนี่ยท่อสั้นนะคันนี้ แต่ว่าไปเนี่ยเสียงก็แน่นพอสมควรนะนะฮะ ให้ฟังดูว่า รู้สึกว่าจะเป็นหัวฉีดของบอสนะครับ ก็เลยทำให้เสียงเนี่ยหนักแน่นพอสมควรเลยนะครับ รถ GPX เนี่ยก็ จะว่าไปก็ดีวันดีคืนครับ คุณภาพ แล้วยิ่งกำลังจะจับมือกับ เอส วาย เอ็ม อีกนะครับ นี่ดูฟังเสียงฟังเสียง แม่แน่นไม่แพ้ Honda เลยนะ ตัวนี้เป็น GPX MAD นะครับ สามร้อย เป็นตัว คาเฟ่เลโทนะครับ แต่ด้านหน้านู้นเป็น แซด สามร้อย นะ ที่ดังป้งปังป้งปังอยู่ โอ้โห ทำไมมันปะทุขนาดนั้น แซด สามร้อย วันนี้มาครับเวฟ เวฟปะทะกับ เมดสามร้อย นี่ดูฟังเสียงอะฟังเสียงอะ นี่รถไทย คุณภาพตอนนี้นี่ เป็นที่น่าจับตามองนะ กับราคาที่ โอเคเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่า ส่วนตัวเนี่ยผมชอบ เป็นแฟนคลับเลยนะครับ GPX ผมชอบส่งเสริมคนไทยนะครับ ก็หลายคนมีมาตินะครับ ติว่า เจ้า จี อาร์ สองร้อย เนี่ยแบบโอ้ยไปก๊อปคนนั้นก๊อปคนนี้มานะครับ ก็ เอ้ยดับอีกแล้วอ่ะ คันนี้ก็เป็นคันก่อนก่อนหน้านี้นะครับ ทำไมมันประสบปัญหาดับกลางอากาศอีกแล้วครับเนี่ย ใครกับ GPX พอจะบอกได้บ้างครับ คือไม่ใช่ความบังเอิญนะนะแต่แต่ผมว่าก็ก็มัน ราคาประมาณนี้มันก็โอเคแหละครับผม น่าจะไป remap หรือไปจูนใหม่ ผมว่าอาการดับกลางอากาศเนี่ยก็น่าจะโอเคขึ้นนะผมว่านะ ครั้งก่อนเนี่ยถ้าใครดูคลิปที่แล้วเนี่ยผมถ่ายคันนี้นะที่ขับตามก็ มีดับกลางอากาศด้วยนะ พูดถึง GPX จับมือกับ เอส วาย เอ็ม นะครับ นี่ไปแล้ว เอ้ยมันดับอีกแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า ดับหรือเปล่า เมื่อกี้มันดับปึ๊ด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  อ้าวพี่แกไปแล้ว ครั้งนึกว่าพี่แกรถดับตรงนี้ผมก็เลยจะมาช่วยพี่แกหน่อยแต่ผลปรากฏว่าสตาร์ทแล้วก็ไปต่อ ครั้งก่อนก็เหมือนกันนะครับมันดับกลางอากาศเหมือนกัน ก็มีหลายคนมาคอมเมนต์บอกว่ามันเป็นอาการรถใกล้จะหมดน้ำมันหรือเปล่าหรือว่า อ่า อ่ามันไม่มีแรงอัด ในท่อนะที่ทำให้ดับแล้วก็หลายคนวิวิวิเคราะห์มานะครับ แต่ว่าก็ยังไงก็เราต้องอุดหนุนแบรนด์คนไทยนะครับ เราต้องส่งเสริมเพื่อที่จะ ให้มัน เป็นแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับ คนไทยใช้ของไทยซื้อของไทยนะเงินก็ได้หมุนเวียนไปในประเทศนะไม่ต้องแบบ ให้ ต่างชาติขนเงินกลับไปเมืองเขามากจนเกินไปนะผมว่าผมว่าโอเคนะ แล้วก็ล่าสุดที่บอกว่าจับมือกับ เอส วาย เอ็ม นี่โอ้ เอส วาย เอ็ม มีรถ automatic ที่แบบมันเหนือชั้นมากนะ เป็นแบรนด์ของไต้หวันนะครับ แล้วก็ผมหวังเหลือเกินว่า GPX จะทำตัวที่ อ่า เอส วาย เอ็น หนึ่งแปดห้านะตัวนั้นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูว่า เอส วาย เอ็ม หนึ่งแปดห้าเนี่ยนะครับเป็นรถสไตล์ของอ่า Spark นะหรือว่า Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ รถสไตล์นั้นเลยนะก็เรียกว่าเป็นรถกระเทยแต่ว่า มี ซี ซี ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ซี ซี สามหัวเทียนนะครับ ก็มีขายใน มาเลนะครับมาเล ก็โอเค ก็มา พูดคุยกันเพียงแค่นี้นะเมื่อตะกี้มาเจอ GPX MAD สามร้อย ก็ชอบเหมือนกันก็ถ่ายให้ดูว่าว่าอาการดับกลางอากาศเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะฮะ